บทที่ ยี่สิบห้า บอกเธอสิ เรื่องของเรา เมื่อวันหนึ่งในเดือนตุลาปี สองพันสิบแปด เซียวจ้านบินจากปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้ เพื่อร่วมเข้าทีมของกองเทพกระบี่สังหาร ซึ่งจะประกาศอย่างเป็นทางการในอีกสามวันข้างหน้า เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเร็วขนาดนี้ และนางเอกที่เข้าร่วมทีมครั้งนี้คือหลี่ซิ่น เพื่อนเก่าของเขา ทั้งสองเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วใน เดอะวูล์ฟ หมาป่าจอมราชัน และถูกกำหนดให้กลับมาพบกันอีกครั้ง ทั้งสองต้องการใช้โอกาสนี้พูดคุยย้อนความหลังที่ร่วมงานและปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ผู้ช่วยชั่วคราวที่เซียวจ้านจ้างไม่ได้มาทำงานจนกว่าเขาจะเข้าร่วมทีมตามประกาศ ดังนั้นครั้งนี้เขาจึงถือกระเป๋าเดินทางขึ้นเครื่องบินเพียงลำพัง เครื่องแต่งกายของเขาเรียบง่ายมาก สวมสเวตเตอร์ลายดอกสีเทาและที่คาดผมสำหรับเล่นกีฬาสีดำ หลังจากคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่หางโจว จำนวนผู้ติดตามของเขาก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่งผลให้ตอนนี้มีแฟนๆมารับเขาที่สนามบินมากกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเซียวจ้านมี ราชาน้ำส้มสายชูแห่งเหอหนานอยู่ที่บ้าน เขาจึงไม่พูดคุยกับแฟนๆ อย่างที่เขาเคยทำ แต่กระนั้นแฟนๆก็เข้าใจพร้อมกล่าวชื่นชมเขาอยู่ดี พี่ชายกรุณาใส่สเวตเตอร์เพิ่มด้วย ดูดีมาก ใช่ๆๆ เสื้อสเวตเตอร์ก็เยี่ยมเหมือนกัน พี่ชายใส่สเวตเตอร์บ่อยๆนะ แต่งตัวดีๆไปมีประโยชน์อะไรล่ะ มันขึ้นอยู่กับหน้าตาคนสวมใส่ ช เงียบเสียงไว้ พี่ชายหน้าแดงแล้ว เซียวจ้านฟังคำเหล่านี้ แล้วส่ายหัวพร้อมหัวเราะ สงสัยว่าผู้หญิงตัวเล็กๆเหล่านี้มาจากไหน แถมยังพูดได้มากมาย เมื่อได้ยินความคิดเห็นเกี่ยวกับที่คาดผมอย่างไม่ระมัดระวัง หัวใจของเขาก็เต้นเร็ว แอบแลบลิ้นออกมาหลังหน้ากากอนามัย แล้วหูของเขาก็แดงด้วยความเขินอาย ผ้าคาดผมไม่ใช่เครื่องประดับทั่วไป ยกเว้นการสวมใส่ขณะวิ่ง ซึ่งไม่ค่อยใช้ในชีวิตประจำวัน แต่เหตุผลที่เขาสวมผ้าคาดผมในวันนี้ อันที่จริง เอ่อ เขาถูกหวังอี้ป๋อบังคับ ในตอนเย็นของวันหนึ่งที่อยู่เซี่ยงไฮ้ เซียวจ้านบอกตารางที่กำหนดของเขาถึงหวังอี้ป๋อ ซึ่งเดินทางกลับมาจากหางโจวและอธิบายอย่างละเอียดว่าเขาจะร่วมแสดงเป็นจางเสี่ยวฟานในจูเซียน หรือกระบี่เทพสังหาร ช่วงเดือนตุลา เมื่อหวังอี้ป๋อได้ยินว่าเซียวจ้านกำลังจะรับบทนำชาย หวังอี้ป๋อก็ประหลาดใจ หืม คุณจะเล่นเป็นจางเสี่ยวฟานหรือเปล่า ใช่ มีอะไรผิดปกติ เซียวจ้านไม่เข้าใจว่าทำไมหวังอี้ป๋อถึงประหลาดใจมาก คิดว่าเขาจะบอกว่าเซียวจ้านไม่เหมาะที่จะเป็น ดังนั้นเซียวจ้านจึงทำหน้าบูดบึ้งอย่างไม่พอใจ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันถ่ายภาพยนตร์ในฐานะนักแสดงนำชาย เล่นเป็นจางเสี่ยวฟานจริงๆหรอ หยา นายมีพิษ แล้วฉันจะเทียบกับหนุ่มหล่อจี้เซียงคงได้อย่างไร จี้เซียงคงเป็นทั้งหนุ่มหล่อและมีความอัจฉริยะ มีชื่อเสียงทางด้านความรักอย่างดี เมื่อหวังอี้ป๋อได้ยินเซียวจ้านเรียกชื่อตัวละครของเขา เขารู้สึกว่าเซียวจ้านจงใจเตือนเขาถึงความหึงหวงในอดีต เขาจึงพูดว่า จางเสี่ยวฟาน เป็นเช่นนั้น โชคดียิ่งกว่านั้น เขามีผู้หญิงมากมาย ฮึฮึ จี้เซียงคง คงเป็นหนุ่มแพรวพราวในการจีบสาว สงครามเล็กๆระหว่างคู่รักก็ได้เกิดขึ้น ต่อมามีการเรียกชื่อตัวละครของกันกลายเป็นส่วนสำคัญของการทะเลาะวิวาทของคู่รัก เซียวจ้านเขินอายและยังคงปิดกล้องขณะโต้เถียงกัน เขาไม่สามารถเอาชนะได้ จึงเอ่ยว่า ฉันจะไม่เถียงกับนาย จี้เซียงคง ฉันจะไปหาสาวงาม ลู่เฉวยฉี อะไรนะ เดี๋ยวก่อน ใคร บอกมา เหมือนจะพูดอะไรที่ไม่ควรพูดนะ อืม ถาม จางเสี่ยวฟาน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน อย่าแกล้งไม่เข้าใจนะ เอามือออก อย่าบังหน้าจอ ใครคือลู่เฉวยฉี บอกมาเร็วเข้า การรำลึกถึงอดีตหมายความว่าอย่างไร หน้าตาแบบนี้ที่ทำอยู่คือลูกหมาตัวน้อยเหรอ เอาล่ะ หลี่ซิ่น เธอบังเอิญได้เล่นเป็นลู่เฉวยฉี และเราก็นัดกันไว้ เรานัดไว้ว่าจะอ่านบทละครด้วยกัน หือ โอ้ พี่จะไปเซี่ยงไฮ้เพื่อออกเดทกับผู้หญิง แน่ มันไม่ใช่การออกเดท มันแค่เป็นความทรงจำ เออ พี่กำลังจะไปออกเดทกับผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ใช่เดท อย่ากวนประสาทได้ไหม หวังอี้ป๋อหยุดพูดแล้วลดมุมปากของเขาลง ลืมเรื่องการออกเดทกับผู้หญิงซะเถอะ พี่ยังใจร้ายกับผมมาก เอาล่ะ ฉันผิด ฉันจะไม่ไปโอเคไหม เซียวจ้านเปลี่ยนใจและตัดสินใจถอยกลับแทนที่จะก้าวออกไปข้างหน้า ท้ายที่สุดแล้ว เหล่าหวังคือคนที่สำคัญที่สุด มันไม่สำคัญว่าใครจะคิดยังไงกับฉัน การเปลี่ยนแปลงเที่ยวบินหรือการเช็คอินโรงแรมก็ไม่ใช่เรื่องยาก ยังไงซะเหล่าหวังก็คือสิ่งสำคัญที่สุด เอาล่ะ พี่ไปได้ แม้ว่าพระราชาน้ำส้มสายชูแห่งเหอหนานจะครอบงำ แต่เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมตามปกติของคนรัก เรื่องงานแยกแยะได้ แต่ ถ้าพี่ต้องการให้เธอรู้ว่าพี่มีเจ้าของ พี่จะต้องนำบางอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าพี่เป็นของผม ตลกน่า โอเค โอเค พูดมา หวังอี้ป๋อจมดิ่งอยู่ในห้วงความคิดของตัวเอง ยังไงดี สวมชุดคู่รักเหรอ เป็นไปไม่ได้ พี่จ้านไม่เห็นด้วยแน่ ขนาดชุดที่ผมซื้อมาเขายังไม่ใส่เลย เอ่อ สวมแหวน มันชัดเจนเกินไป เขาไม่สวมหรอก จริงๆพ่อและแม่ของผมเห็นชอบนะ แต่เขาก็ยังไม่สวม ลืมไปเถอะ ไว้ถามอีกครั้ง หวังอี้ป๋อยังไม่มีแผนที่ดีในใจตอนนี้ ชั่วครู่หนึ่งเขาก็เอ่ยว่า ถ้าคิดออกแล้วผมจะบอกพี่ เซียวจ้านคิดถึงความคิดบ้าๆที่เด็กน้อยคนนี้คิดขึ้นมาได้ ในวันรุ่งเขาได้รับภาพเซลฟี่จากหวังอี้ป๋อพร้อมข้อความว่า สงสารจี้เซียงคงต้องมาใส่ชุดคู่กับจางเสี่ยวฟาน ไม่จำเป็นต้องสวมใส่ทุกอย่าง แต่ต้องคาดผมโชว์ฟันกระต่าย เซียวจ้านตอบกลับข้อความหลังจากที่สวมใส่แล้วจะถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอ ฉันจะแสดงรูปถ่ายของฉันให้ลู่เฉวยฉีพร้อมกับแนะนำว่าสามีของเซียวจ้าน แล้วเขายังส่งข้อความเพิ่มเติมอีกว่า ฉันรักนาย ทางด้านหวังอี้ป๋อที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของโทรศัพท์สวมชุดกีฬาสีแดงซึ่งเป็นสีโปรดของเซียวจ้าน แล้วสวมที่คาดหัวสีขาว อา น่าขยะแขยง เซียวจ้านพึมพำ มันทำให้ฉันนึกถึงตอนที่เราพบกันครั้งแรก รูปโฉมของนายเป็นเด็กวัยยี่สิบ โดยเฉพาะเซียวจ้านคลิกไปที่รูปเต็มตัวที่ถ่ายในกระจก แล้วเห็นตัวเลข ยี่สิบสาม ตัวใหญ่ที่เขียนอยู่บนเสื้อของหวังอี้ป๋อ เขาเม้มริมฝีปากแล้วล้มลงบนโซฟา ห้อยเท้าแล้วกดปุ่มข้อความเสียงเพื่อตอบกลับ ฉันก็รักนายเหมือนกัน แล้วอีกฝ่ายก็ตอบกลับด้วยอีโมจิ ประกาศ ผู้โดยสารที่จะเดินทางจากปักกิ่งไปเซี่ยงไฮ้โปรดทราบ เซียวจ้านกลับมามีสติและกัดริมฝีปากเพื่อลบรอยยิ้มของเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถระงับความหวานในหัวใจของเขาได้ เขากลั้นหายใจและขึ้นเครื่องบินไปพร้อมกับเสียงที่วนอยู่ในหัว ควรจะทำยังไงดี ฉันทำแบบนั้นเหรอ มันเหมือนกับความรักของเด็กๆเลย มันแปลก ฉันทำทุกอย่างกับเขาแล้ว เมื่อต้องเผชิญความปรารถนา ความกังวล และความกดดันจากภายนอกของผู้ใหญ่ และประสบกับการแยกทางและความเข้าใจผิดในระยะสั้น ฉันคิดว่าความสัมพันธ์จะราบรื่นและยับยั้งชั่งใจไม่มากก็น้อย แต่พวกเขากลับมีความกระตือรือร้นและไม่เกรงกลัวเหมือนเมื่อก่อนตอนอยู่ด้วยกันครั้งแรก เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา เซียวจ้านและหลี่ชิ่นได้พบกันและไปดูละครเรื่อง ห้าการกระทำแห่งชีวิต ละครสั้นของเหล่าฉือ บทที่ห้า มีชื่อตอนว่าแรบบิท เป็นบทละครเพลงเศร้า บทนี้เล่าเรื่องราวความรักร่วมเพศระหว่างนักแสดงชายไปเที่ยวทะเลกับสปอนเซอร์ เซียวจ้านจำได้ว่าหวังอี้ป๋อขอให้เขาแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆ จึงเอ่ยถามหลี่ชิ่นแบบเป็นกันเอง คุณคิดยังไงกับการรักร่วมเพศ พูดตามตรง เซียวจ้านไม่คิดว่าเขาเป็นเกย์ เพราะเขาคิดว่าเขาแค่ไม่ชอบผู้ชายคนอื่นนอกจากหวังอี้ป๋อ แต่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พูดไม่ได้ เขาจึงถามไปอย่างเปิดเผย หลี่ซิ่นย้อนถามเซียวจ้านว่า คุณหมายถึงในละครเมื่อสักครู่เหรอ ชีวิตจริง พี่ชาย นี่เป็นคำถามศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเหรอ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องปกติ ความเคารพสิทธิของทุกคนและรสนิยมทางเพศไม่ควรจำกัดเอาไว้ อา หลี่ชินเจี๋ย คุณน่ารักมาก เอ๋ ทำไมจู่ๆถึงถามแบบนี้ล่ะ มีเด็กไล่ตามหรือเปล่า อืม จริงๆก็มีนะ หึ จริงๆเหรอ ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหมจ้านจ้าน หน้าแดงเหรอ มีเหตุการณ์แบบนี้จริงเหรอ ใครอะ ใคร อ่า เจีย อย่าพูดดังไป จริงๆฉันกังวลมาก บอกมา บอกมานะ นี่ใคร บอกพี่สาวมาเถอะ อาอาอา ฉันจะโชว์รูปให้คุณดู เราอยู่ด้วยกันมานานแล้ว ว้าว ฉันรู้จักเขา เขาหล่อมาก อยู่ด้วยกันจริงเหรอ พวกเขาทั้งสองนั่งข้างๆกันแล้วดูอัลบั้มของเซียวจ้าน โดยที่หัวเล็กๆของพวกเขาชนกันนิดหน่อย เหมือนนักเรียนมัธยมแอบแบ่งปันความรู้สึกแบบ puppy love หลี่ชิ่นก็เหมือนกับสาวๆทุกคนที่ชอบฟังเรื่องของเพื่อนสนิทที่แบ่งปันรายละเอียดเกี่ยวกับความรัก จึงเอ่ยถามเซียวจ้านต่อว่า แล้วยังไง นานแล้วจริงๆเหรอ มันก้าวหน้าไปไกลแค่ไหนแล้ว โอ้พระเจ้า จริงเหรอ พ่อแม่เห็นด้วย เซียวจ้านตอบไปทีละคำถาม ทั้งเขินอาย หน้าแดง ทั้งมีความสุขไปพร้อมๆกัน ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าการแบ่งปันเรื่องราวความรักของเขากับผู้อื่นเป็นอย่างไร มันน่าเสียดายมาก หลี่ชิ่น คุณต้องเก็บมันไว้เป็นความลับ น่ารักจังเลย จ้านจ้าน พวกคุณสองคนเข้ากันได้ดีมาก หลี่ชิ่น หยุดแซวได้แล้ว มันน่าละอายเกินไปจริงๆ โอเค อย่าเขินนะ จ้านจ้าน มันช่างน่ารักจริงๆ ดูจากรูปลักษณ์ของเขาแล้ว คุณไม่สามารถบอกได้เลยว่าหวังอี้ป๋ออ่อนโยนมาก เอาใจใส่มากขนาดนี้ ตรงข้ามกับใบหน้าที่เย็นชาของเขา หลี่ซิ่นจ้องมองเซียวจ้านผู้อ่อนหวานแสนขี้อายเป็นเวลานาน แล้วพบว่าเขาเปลี่ยนไปจริงๆ ดวงตาของเขาเป็นผู้ใหญ่และมั่นคงมาก มากกว่าในเดอะวูล์ฟหมาป่าจอมราชันที่เคยเจอมา น้ำเสียงที่สุภาพอ่อนโยนของเขาดูเหมือนมีเสน่ห์มากขึ้น บ่งบอกว่าเขาถูกเอาใจใส่ ถูกเอาอกเอาใจมาเป็นอย่างดีเลย มันหล่อเลี้ยงด้วยความรัก และการปกป้องจากคนรัก จ้านจ้านช่างกล้าจริงๆ ทำตัวดีๆนะ พาฉันไปพบเขาหน่อยสิ ถ้ามีโอกาส เป็นความปรารถนาจากก้นบึ้งของหัวใจ โอเค โอเคได้ เซียวจ้านตอบสนองอย่างมั่นคงและจริงใจ บางครั้งเซียวจ้านยังคงนึกย้อน ถ้ามีคนบอกเขาว่าในอนาคตคุณจะหลงรักเด็กผู้ชายที่อายุน้อยกว่าหกปี และคุณจะพาเขาไปพบพ่อกับแม่ของคุณ เซียวจ้านคงจะคิดอย่างแน่นอน บุคคลนั้นป่วยทางจิตแน่ๆ แต่ตอนนี้เห็นไหมว่าความรักเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากๆ หัวใจดวงนี้ไม่เคยหยุดพัก ตั้งแต่ตอนที่ฉันตกหลุมรักหวังอี้ป๋อ ก่อนเข้านอนคืนนี้ สายตรงจากจางเสี่ยวฟาน เฮ้ จี้เซียงคง ออกรายการแล้วเหรอ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ไม่ใช่จี้เซียงคง แต่เป็นสามีของเซียวจ้าน หวังอี้ป๋อ <laughs> พี่อาบน้ำแล้วหรือยัง ผมอยากวิดีโอคอล อยากมองเห็นพี่เข้านอนน่ะ ยังเลย เพิ่งจัดกระเป๋า โอ้ รีบหน่อยเถอะ แล้วพี่ได้แนะนำแฟนตัวจริงของพี่ให้กับลู่เฉวยฉีของคุณแล้วหรือยัง ลู่เฉวยฉีไม่ใช่ของฉัน แต่เป็นของจางเสี่ยวฟาน ฉันชื่อเซียวจ้าน เป็นของหวังอี้ป๋อ อา หวังอี้ป๋อ เซียวจ้านทวนประโยคอีกครั้งโดยใช้เสียงถึงใจเพื่อบอกหวังอี้ป๋อว่า ฉันชื่อเซียวจ้าน ฉันเป็นของหวังอี้ป๋อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทั้งหมดคือแฟนฟิคชั่น แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาอื่นใด ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ